Deep in the shadows,
เป็นยังไงคะไปเพิ่ม
I know it's hard.
พลังมาแล้วใช่ไหม พร้อมที่จะเรียนเล่มต่อไปแล้วนะมา เมื่อกี้เราเขียนกันแล้วนี่ก็มาเขียนกันต่อสมุดขึ้นมาดินสอไม้บรรทัดยางลบพร้อมมาเร็วเร็วเร็ว เปิดเลยค่ะอยู่หน้าไหนเปิดหน้านั้นนะไปต่อเลย
มาค่ะดินสอไม้บรรทัดยางลบพร้อมแล้ว ปฏิบัติการเขียนวันที่กันค่ะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ เปิดหน้าต่อจากเมื่อวานเลยอย่าข้ามนะ ดูให้ดี เวลาเปิดต้องเปิดทีละหนึ่งแผ่น วันนี้วันอะไรคะ วันพฤหัสบดี วันพฤหัสมันเป็นยังไงคะ มันยาวใช่ไหม เวลาเขียนเราเลยต้องขยับวอแหวนออกมาข้างหน้าเส้นแดงนะคะ ไม่อย่างนั้นนักเรียนอาจจะเขียนไม่พอได้ ทีนี้พศจะหายไปนะคะ คุณครูไม่อยากให้มันเป็นสองบรรทัดนะคะเอามาเลยวอแหวน ขยับไปข้างนอกเส้นแดงนี่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ขยับมาตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้เลย ปกติเราเขียนข้างใน วันนี้เราขยับออกมาข้างนอก วันพฤหัสบดี วอแหวน วอแหวนเลยค่ะ หัวกลมๆ ไม้หันอากาศ วออะนอ วัน เอาคำว่าวันมาอยู่ข้างนอก วันพฤหัสบดี แต่ถ้าใครรู้ว่าตัวเองเนี่ยเขียนตัวค่อนข้างจะอ้วนนะคะ ก็ขยับมาถึงนี้ได้เลยนะ ต้องดูตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเขียนประมาณไหน ขยับตรงนี้หรือตรงนี้แล้วแต่นะ ดูของตัวเองก็แล้วกันนะคะ วันพฤหัสบดี แต่ถ้าให้ดีก็ต้องเขียนตัวให้มันพอดีนะคะ อย่าให้อ้วนเกิน อย่าให้ผอมเกิน วันพฤหัสบดี พฤหัสนี้ออกเสียงได้เป็นพฤหัสบดีหรือพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัส
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
พฤหั
Ah.
สบดีคุณครูลืมใส่อะไรคะ ลืมใส่หาง เป็นลอลิงแล้ว <laughs> วันพฤหัสบดีที่ห้าสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว้นหนึ่งบรรทัด และเว้นมาห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้เราจะเขียนสระอะไรคะ สระอุ สอ รอ อะสระ สระอะข้างบน ข้างล่าง ออ่าง สระอุ มาเลย วันนี้จะไปแบบรวดเร็วแล้วนะ มาบรรทัดที่หนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูจะไปแบบรวดเร็วค่ะ ใครไม่ทันทำยังไงคะ กดหยุดค่ะ กดหยุดนะ กดสต็อปไว้ก่อน เขียนเสร็จแล้วก็ กดเล่นต่อ เอามา บรรทัดที่หนึ่ง อักษรกลาง เริ่มต้นเหมือนเดิมที่กอไก่ อักษรกลาง กอ อุ กุ กออุ กุ ต่อไป เว้นสองช่อง จออุ จุ จออุ จุ เว้นสองช่องคำต่อไป ดออุ ดุ ดออุ ดุ กุจุดุตุบุ กุจุดุตุบุ เสร็จแล้วยัง กุจุดุตุบุ กุจุดุตุบุ เสร็จได้แล้ว ต่อไปมาบรรทัดที่สอง อักษรสูงนะคะ ที่อักษรกลางต่อไปอักษรสูงเริ่มต้นที่ขอไข่เหมือนเดิม ขอไข่ ขออุขุ ขออุขุ ปิ้ง มาแล้วอักษรต่ำ คุณครูเขียนเสร็จเร็วมากใช่ไหมคะ อ้าว ลอกตามเลย ลอกตามเลย คออุคุ งออุงุ ชออุชุ ทออุทุ ทออุทุ วันนี้คุณครูเอาทั้งทอทหารกับทอธงมาทั้งคู่เลยนะคะ ทออุทุ ทออุทุ อ่านวัตถุทั้งสองเลย ทั้งทอทหารและทอธง ทออุทุ ทออุทุ นออุนุ มออุมุ ยออุยุ ลออุลุ วออุวุ ใครไม่เสร็จทำยังไงคะ ไม่เสร็จไปไม่ทันทำยังไง กดหยุดจ้า กดหยุด แล้วก็เขียนตามนะคะ อ้าว ครูเสร็จแล้วนะคะ จะไปต่อที่ประโยคนะคะ อ่ามาค่ะ ต่อไปมาเขียนประโยคกัน เขียนประโยค ค่ะ เขียนประโยค เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เขียนประโยค สระเอ เว้นหนึ่งช่องด้วยนะคะ ขอ เอีย นอเขียน ประ เขียนประโยค เขียนประโยคสามประโยคนะคะ หนึ่ง สอง สาม อืมหนึ่งสองสามนะคะ เดี๋ยวต่อไปพอนักเรียนอ่านเก่งๆ เขียนคล่องๆ ก็จะต้องแต่งประโยคเองแล้วนะ มาข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งค่ะ ไปได้แล้วไหม ข้อหนึ่งนะคะ อ่ามาเลยข้อหนึ่ง คอควาย สระอุ คออุ คุ ใส่นอนเนนเข้าไป ใครอ่านได้บ้างคะคำนี้ ใส่นอนเนน คออุนอ คุณ คออุนอคุณ ตอ อา ตา คุณตา มออี มี คุณตา มี มีอะไรเอ่ย ทออุ ทุ รออะ ระ คุณตามีธุระ ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสอง นอหนู นอ อา นา รอ อี รี นารี หอ นอ อี หนีคำนี้อ่านได้ไหมคะ ใครเคยเจอคำนี้บ้างหอนออีหนีนะคะหอหีบนำอยู่ข้างหน้านอหนูหอนออีหนี นารี หนีอะไรดีนะ พออา พา ยออุ ยุ นารีหนีพายุ วันนี้เราอยู่ที่สระอุกันนะคะนารีหนีพายุ และประโยคสุดท้าย ประโยคสุดท้าย ข้อสาม ตา จือ ลืมสระอือหรือยังคะ สระอือฮัลโหลฮัลโหลออ่างอยู่ไหมจ๊ะออ่างมาทันทีเลยสระอือไม่มีตัวสะกดต้องมีออ่างด้วยตาจือ ตาจือดออุดุ ตาจือดุดุใครตาจือ ดุชาลีชาลีมาอีกแล้ว ทำไม ทำไมตาจือถึงดุชาลีคะ เพราะว่าชาลีเกเรหรือเปล่า ตาจือดุชาลี ตาจือดุชาลี เรียบร้อย เสร็จแล้วต้องขีดเส้นใต้ มาขีดเส้นใต้ ปิดประตูบ้านปิดประตูบ้านและจบด้วย เขียนชื่อนะคะ อ่ามา เด็กหญิง เด็กชาย เด็กหญิง วันนี้คุณครูไม่เขียนให้ดูแล้วนะ นักเรียนเขียนชื่อตัวเองนะคะ เขียนเลยเด็กหญิงเด็กชายอะไรผู้ชายก็ต้องดอจุดชอจุดผู้หญิงก็ต้องดอจุดยอจุดนะคะเขียนไปเลย เขียนให้เสร็จคัดลายมือสวยๆชื่อเราเราต้องเขียนให้สวยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนจะไปเขียนตามคำบอกเดี๋ยวเราไปทบทวนคำก่อนนะคะ
หนึ่งคำว่าอะไรคำที่หนึ่งคือคำนี้อ้าวคำนี้คำว่าอะไรคะ กอเอเกรอเอเรเกเรอีกหนึ่งครั้งค่ะกอเอเกรอเอเรเกเรได้นะได้นะอีกหนึ่งครั้งไม่ต้องสะกดเกเร ไปคำที่สองเลยคำที่สองคำที่สองคำนี้ค่ะแวบ คำที่สองคำว่า
ทออะทะลอเอเลทะเลทออะทะลอเอเลทะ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 เลได้นะคะไปแล้วไปแล้วไปเลยทะเลไปเลยต่อไปคำที่สามคำนี้ คำที่สามคำว่าทอเอเทยออายาเทยาทอเอเทยออายาเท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 ยานะคะต่อไปคำที่สี่คำว่าปิ้งคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรเอ่ยฮอเอเฮฮออาฮาเฮฮาฮอเอเฮฮออาฮาเฮฮาเฮฮาเฮฮาคำต่อไปคำว่าคำว่าอะไรเอ่ยขออาขากอเอเกขออาขากอเอเกขาเก ไปขาเกไปได้คำต่อไปคำว่า คำว่าอะไรคะวอเอเวลออาลาเวลาวอเอเวลออาลาเวลาเวลาเวลาไปได้ยังไปได้ยังได้แล้วนะเวลาไป คำต่อไปคำนี้คำนี้อ่านว่าลออิลิกอเอเกลิเกลิเกลิเก ไปได้ลิเกไปได้คำต่อไปคำว่า วอเอเวทออีทีเวทีเวทีเวทีไปว่า คำว่า ผออีผีมออามาผออีผีมออามาผีมาผีมาไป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 ได้แล้วผีมาไม่ต้องมาต่อไปคำสุดท้ายของวันนี้นะคะคำว่า ซอเอ เซมออามาเซมาซอเอเซมออามาเซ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 มาแปลว่าอะไรคะเซเอียงเอียงเอียงลงมาเซลงมาเอียงลงมานะคะเซมาไปไปไปเซมา
เขียนตามคำบอก เขียนเลย เขียน ตาม แล้วก็เขียนเลข เดี๋ยวมาเขียนเลขหนึ่งถึงสิบเลยนะคะวันนี้คุณครูให้เขียนเป็นเลขอาราบิกนะอ่าวันนี้ลองเลขอาราบิกดูบ้างหนึ่งถึงสิบเลยค่ะเขียนเป็นแล้วใช่ไหมเขียนเลย หนึ่ง อ่ะข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งคำว่า เกเร เกเร เกเร
เอามาเฉลยเกเร เขียนยังไงคะเกเรกอเอเก รอเอ เร เกเร ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่งไปแล้วต่อไปมาข้อสองเลยข้อสองคำว่า ทะเล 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 เฉลยทะเลเขียนยังไงเอ่ยทออะ ทะ ทอ อะทะ ลอ เอ เล ทะ เล เรียบร้อยต่อไป ข้อสาม ถูกก่อนถูกก่อนปึ้งข้อสามคำว่า เทยา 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 เฉลยเทยาทอเอ เท ทอเอเท ยออา ยา เท ยาง่ายไหมคะ ไม่ยากเนาะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่คำว่า ข้อสี่คำว่าเฮฮา เฮฮา เฮฮา เอามาเฉลยกันค่ะ เฮฮาสระเอ ฮอนก ฮูก ฮอเอ เฮ ฮออา ฮา เฮฮา ถูกต้อง ต่อไปข้อห้าเลยค่ะ ข้อห้า ขาเก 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 เฉลยเฉลย ขาเก ขออา ขา กอเอ เก ขออา ขา กอเอ เก ขา เก ต่อไปข้อหก ข้อหกคำว่าเวลา เวลา เวลา เฉลยเวลา มาวอเอ เว ลออา ลา เวลา ถูกไหมคะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ดคำว่า ลิเก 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 เฉลยลิเกค่ะ ลออิ ลิ ลออิ ลิ กอเอ เก ลิ เก ถูกต้องนะคะ มาข้อแปดข้อแปด เวที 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 อ่ะเฉลยเวทีค่ะมาเวทียังไงวอเอ เว ทออี ที เวที ถูกต้องนะคะ ข้อเก้ากันเลยค่ะข้อเก้า ผีมา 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 เฉลยข้อเก้าผีมาผออี ผี มออา มา ผีมา ถูกต้องต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสิบ เซมา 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 มาเฉลยข้อสุดท้ายแล้วเซมาใช้สระเอ ซอ ซอเอเซ มออามา เซมาถูกต้องอ้าวดูซิ ใครได้กี่ข้อ อ่านะคะ ได้กี่ข้อได้กี่ข้อเขียนตามคำบอก คำที่หนึ่งเกเรทะเลเทยาเฮฮาขาเก เวลาลิเก เวทีผีมาเซมา เรียบร้อยให้คะแนนเลย ได้เท่าไหร่ก็เขียนไปเลยนะคะ อ้าว เสร็จแล้ววันนี้เขียนตามคำบอกเสร็จแล้วอ้อลืมลืมอะไรคะ ลืมขีดเส้นใต้ ต้องขีดเส้นใต้ก่อนจะได้รู้ว่าเสร็จแล้ว
พักเบรกกันยาวๆ แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันต่อนะคะ เก้าโมงเช้าเหมือนเดิมนะ ไปเล่นได้เล่นให้สนุกเลย แต่อย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ